สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็กลับมาพบเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมมีก๋วยเตี๋ยวน้ำตกนะครับ มาชวนคุณผู้ชมกินด้วยกัน ผมชิมกัน
แบบผมดูจากสีแล้วต้องใส่น้ำตาลแน่ๆ
เข้มข้น แต่ไม่ต้องปรุงอะไรมากเจ้าเนี้ย
น้ำตาลอย่างเดียว
ขอแค่น้ำตาลอย่างเดียวคุณผู้ชม โอเค
<laughs> เหมือนกินหมี่แห้งกันดูเกมใส่อ่ะ
ขอแค่น้ำตาลอย่างเดียว อะไรที่นะ
ไม่เป็นไรคุณผู้ชมเราไม่ได้ซดน้ำหมดเนาะ
โอเค หมดดิ มา
เบาหวานนำหาเลย
เรามากินก๋วยเตี๋ยวด้วยกัน ไปเก็บไว้นี่ก่อนมีส้อมอ่ะ
ผมว่าตะเกียบไม่ต้องหรอก
กินเนี้ยก่อนเลย ชิมเนี้ยก่อน นี่
เป็นยังไง
กัดน้ำตาลกรุบๆเลย
แทนที่จะเฮกับน้ำไม่เกมอ่ะ เอามา
วันนี้เส้นของเราเป็นหมี่เหลืองครับคุณผู้ชม
ใช่ สายชอบมีเหลืองกันชอบกินมีเหลือง
ใส่ถ้วยใครถ้วยมันเลยนะนี่
กินง่ายหน่อยนะวันนี้กินเส้น ชิ้นเนื้อ
พอดีเลยอ่ะคุณผู้ชมใส่น้ำตาลลงไปอ่ะ
พอดีเลยเหรอ
เมื่อกี้
พอดีเฉพาะจุดที่มันมีน้ำตาลหรือเปล่า พอดีเลยเนาะ
เอาให้หมดนะ ให้หมดนะนนท์หิวข้าวอ่ะ บอกให้พี่เอามาเยอะ อย่าปากใหญ่กว่าท้องนะต้องกินให้เยอะๆนะให้หมดนะพี่จะกินแค่จานเดียวถ้วยเดียว <laughs> นนท์บอกว่าอย่ากินเยอะคุณผู้ชม ผมมากินแค่เนี้ยพอแล้ว
หมดนี่คือผมเก่งมากนะ
เก่งมากมันน่าจะได้ ไป กินจุกับเขาได้ไง
ในระหว่างที่คุณมาพูดผมหมดไปจานนึง
เหรอไม่มันเร็วอย่างวะ
<laughs> เนี่ยตักมาอีกแล้วเนี่ย
ไม่หิวจริงไม่เป็นไรกินเถอะ นนท์กินประมาณได้
มันกินง่ายเส้นมันกินง่าย
ประมาณ 4ถ้วย
เส้นมันกินง่าย มันอิ่มยากเลยกินเส้นอ่ะ
เหรอ
ใช่ มันเป็นข้าวแป๊บเดียวอิ่มอ่ะ ขอน้ำหน่อยเถอะ
แต่เนื้อนี่สิเนี่ย
เนื้อเยอะมากเลยเขาให้เยอะเยอะมากเจ้าเนี้ย มันข้น
เข้มข้นมาก
ฉันนึกว่าอ่อมเมื่อกี้สีข้นมากเลย เหมาะขนาด เฮ้ยเดี๋ยวพี่เกม เห็นน้ำตาลตรงนั้นไหม
ลูกชิ้นก็อร่อย ลูกชิ้นเนื้อ
ชิ้นนี้ผมว่าอร่อยแน่ๆดูดิ ช้อนล้างมาละ
ร้านนี้พริกของเขาเป็นสีดำนะคุณผู้ชม เป็นสีดำหมดเลย เนี่ยดูพริกก็เป็นสีดำไหมพริกสีแดงนะครับผม ดูดิ น้ำถึงสีดำเข้มข้นอ่ะ
สีนึกว่าพริกเผาอะ
มันเลยทำให้เผ็ดแบบรสชาติก๋วยเตี๋ยวนี้แบบอร่อยมาก
สุดยอด
พริกหอมมาก
มันเป็นยังไงนี่เนื้อเชื่อมเนี่ย
เนื้อเชื่อมหวานเจี๊ยบเลย
โอ้โห
เฮ้ย คนละ3ถุงนี่ก็จะหมดแล้วเนี่ยแป๊บเดียวอะ
เฮ้ยผมถ้วยที่3แล้วคุณ
ว่าไป
เฮ้ยไม่ใช่ดิถ้วยที่4 นี่
แป๊บเดียว ผมก็กินเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
น้ำตาลใส่ไหน เส้นอาจจะหมดนะแต่ว่าเนื้ออาจจะไม่หมด
เนื้อล้วน
เฮ้ยเยอะมากเลยอะเขาให้มาเยอะมาก
ล้วนๆคุณผู้ชมดู เนื้อเอ็นอ่ะ ปกตินนท์ชอบไอ้เส้นหมี่แหละ เส้นอะไรหมี่เหลืองเนี่ยนะ
นี่แหละใช่
ผมจะชอบวุ้นเส้นถ้าผมกินก๋วยเตี๋ยวนะ เตี๋ยวน้ำตกเตี๋ยวอะไรชอบวุ้นเส้นเพราะว่ามันนุ่ม
มีเหลือง
นนท์อย่าช้าลงนะ ให้หมดนะอย่าช้าอย่าอืดดิ
ผมก็มีกระเพาะเหมือนกันนะไม่ใช่ว่ากินลงไปแล้วมันหายไปเลยนะ
คนอื่นเขากินเป็น40-50 ชาม
ไม่ใช่นักแข่งครับ <laughs> ไม่ไหวอย่างนั้นอ่ะ เต็มที่นะผมกินจริงๆก็ประมาณ7ถ้วยอ่ะเต็มที่เลยอ่ะแบบไม่ได้กินอะไรมา
อันนี้เพิ่ง3ถ้วยในอีก4ถ้วย เนี่ยหมดพอดี
ป๋าติโท
ก็นนท์บอกให้พี่เอามาเยอะๆต้องกินให้หมดนะ
เมื่อกี้ไปทุบลมออกมา
เมื่อกี้มันลมจุกอยู่คาคอ
มันจุกอยู่ตรงอก
กินได้เหมือนเดิม
เหมือนมีช่องว่างเข้ามา เมื่อกี้มันแน่นอ่ะ เนื้อมา โหเนื้อเปื่อยมากเลย
อ่ะเอ้ยพี่ก็เอาเนื้อหมดเลยเอาไป <laughs>
คุณก็อิ่มใช่ไหมผมรู้
แน่
เจ้าไหนเนี่ยทำไมเขาให้เยอะจังอ่ะ สุดยอดอ่ะ
ก็มาทั้ง6ถุง ไม่หมดไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาเนี่ยเนื้อนี่ไม่หมดไม่เป็นไร เดี๋ยวเอาให้ผสมข้าวให้หมาน้อยกินบ้าง
เอ้าคิดว่าจะไปให้คน เนื้อไม่หมดไม่เป็นไรขอเส้นหมดอ่ะ
เนื้อชิ้นใหญ่ๆเลยคุณผู้ชม แต่มันนี่ไม่ค่อยเปื่อยเท่าไหร่
มันมีชิ้นนุ่มๆอยู่นะ
อ๋อ
ที่ไปเก็บเอามามันเป็นชิ้นอย่างนี้ใช่ไหมล่ะ นี่แบบนี้นุ่มๆนี่
เนี่ยนะ นุ่มจริง เฮ้ย จะกลับเข้าถ้วยเหมือนเดิมเยอะ จะกลับเข้าถาดเหมือนเดิม อย่างเข้มข้นคุณผู้ชม
เข้มไม่เข้มก็รู้เหงื่อเอา
มันไม่สมบูรณ์แบบเพราะว่า ไม่มีโหระพาแล้วก็ไม่มีมะระ
ผักไม่มี นี่อะไรพี่เกม ข้างในเหรอ
นี่มัน ถ้ามีมะระนะครับผมแล้วก็มีโหระพานะโหยชูกันนี่แบบ เมามันแล้วผม
นัวเลยเนาะ
นัวกันเลยแหละ งานนนชอบ ไม่อยากจะเชื่อว่าอิ่มคุณผู้ชม ทบขนาดนี้เอาอีกก็ได้
พอแล้ว
วันนี้ก็ชวนคุณผู้ชมนะครับผมมากินก๋วยเตี๋ยวน้ำตกนะครับพบเจอกับผมและน้องในวันพรุ่งนี้วันนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
ครับบ๊ายบาย ปาด